รู้หรือไม่ เครื่องอบที่ Otteri Wash and Dry มีอุณหภูมิทั้งหมด 3 ระดับ อุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เคยไหมคะ ที่เราคิดจะอบผ้า แต่เราไม่รู้ว่าควรอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่ วันนี้นะคะเรามารู้จักอุณหภูมิทั้ง 3 ระดับของเครื่องอบที่ Otteri Wash and Dry กันค่ะ 1. อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำนะคะจะอยู่ที่อุณหภูมิ 38 ถึง 40 องศาค่ะ 2. อุณหภูมิปานกลางนะคะ อุณหภูมิปานกลางนะคะจะอยู่ที่ 50 ถึง 60 องศาค่ะ 3. อุณหภูมิสูงค่ะ อุณหภูมิสูงนะคะจะอยู่ที่ 60 ถึง 70 องศาค่ะ เมื่อเรารู้อุณหภูมิทั้ง 3 ระดับแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าผ้าของเราเหมาะกับการอบอุณหภูมิไหน แต่อย่าลืมดูฉลากบนเสื้อผ้าด้วยนะคะ ว่าควรอบกับอุณหภูมิไหน แล้วก็ดูชนิดของผ้าด้วยค่ะ ว่าเหมาะสมกับการอบอุณหภูมิที่เท่าไหร่ และปริมาณของผ้าด้วย อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าผ้าน้อยก็ไม่ควรอบอุณหภูมิสูงเกินไปนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ไป